รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทะเลอ่าวไทยถือเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิก มีขอบเขตพื้นที่ชายฝั่งยาวไกลกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร เริ่มต้นมาจากสุดเขตชายฝั่งจังหวัดตราด ต่อเนื่องไปจนถึงสุดเขตแดนไทยของจังหวัดนราธิวาส แต่มีใครบ้างที่ทราบว่าชายฝั่งทะเลใต้ของไทยนั้นมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ใด แหลมผักเบี้ยเป็นชื่อหาดทรายที่เคยมีต้นผักเบี้ยขึ้นอยู่หนาแน่น เป็นบริเวณพื้นที่ซึ่งมีปลายแหลมยื่นยาวออกไปในทะเลกว่า สอง กิโลเมตร ทำให้เกิดพื้นที่ชายหาดทั้งสองด้านของปลายแหลม ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากกระแสคลื่นและแรงลมที่ปะทะฝั่ง จุดเด่นของแหลมผักเบี้ย คือเป็นหัวแหลมแบ่งกั้นระบบนิเวศชายฝั่งทะเลสองประเภทให้แยกจากกัน โดยมีชายฝั่งทะเลด้านทิศเหนือเป็นแนวหาดโคลน ส่วนชายฝั่งทะเลด้านใต้ลงมาเป็นที่กำเนิดจุดเริ่มต้นของแนวหาดทรายขาว จึงมีผู้กล่าวขานกันว่า ทรายเม็ดแรกของฝั่งทะเลใต้เกิดขึ้นที่แหลมผักเบี้ย ชายฝั่งทะเลใต้เริ่มต้นจากหาดเจ้าสำราญในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดเพชรบุรี ไปจนถึงชายฝั่งทะเลในอำเภอบางสะพานของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งถูกเรียกชื่อชายฝั่งอย่างเป็นทางการว่า ชายฝั่งทะเลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมในพระปรีชาสามารถ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นการประกาศพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ให้ปรากฏพระนามบนแผนที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แหลมผักเบี้ยจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการศึกษาเป็นที่เรียนรู้ระบบนิเวศวิทยาของป่าชายทะเลสองประเภทในพื้นที่เดียวกัน เป็นการยากที่เราจะหาโอกาสพบเห็นขอบเขตของระบบนิเวศชายฝั่งทะเล ที่มีลักษณะแตกต่างกันเช่นแหลมผักเบี้ย ซึ่งเป็นเหตุผลทำให้แหลมผักเบี้ยกลายเป็นแหล่งชุมนุมของนกชายเลนและนกทะเล ที่หากินประจำถิ่นและนกอพยพที่เข้ามาอาศัยในบางช่วงของฤดูกาลทริปนี้จากรายการส่องโลกสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ ขอนำท่านผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบุรี พื้นที่ส่วนหนึ่งในโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการตัวอย่างของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยกลไกที่มีอยู่ในธรรมชาติ สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมมาดูแหล่งท่องเที่ยวทางความรู้ ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่จังหวัดเพชรบุรี สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ซี เอ็น จี เพราะประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตตะวันออก จึงมีลักษณะเด่นทางชีวภูมิศาสตร์ ทำให้ไทยได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของความหลากหลายทางชีวภาพ และสิ่งมีชีวิตที่แสดงให้เห็นการเป็นศูนย์รวมความหลากหลาย คือชนิดนกที่พบอยู่ในประเทศกว่า เก้าร้อยหกสิบสอง ชนิด หรือคิดเป็นร้อยละสิบของชนิดนกที่มีอยู่ในโลกของเรา ชนิดนกที่พบในประเทศไทยแบ่งได้เป็นหลายกลุ่มย่อยเช่น นกในกลุ่มอินโดพม่า กลุ่มอินโดจีน กลุ่มจีนฮิมาลัย กลุ่มซุนดา หรือกลุ่มมาเลเซียน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มนกย้ายถิ่นที่บินอพยพเข้ามาอาศัยในช่วงฤดูหนาวอีกหลายชนิด แหลมผักเบี้ยตั้งอยู่ในอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ถูกจัดอันดับให้เป็นแหล่งดูนกทะเลและนกชายเลนที่น่าสนใจของประเทศไทย สถานที่ซึ่งนักดูนกให้ความสนใจเป็นพิเศษ คือพื้นที่ในโครงการวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา และสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร่วมกับกรมชลประทาน ศึกษาหาวิธีการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับขยะมูลฝอยน้ำเสียและการรักษาสภาพป่าชายเลนด้วยวิธีทางธรรมชาติ โดยใช้พื้นที่บริเวณสาธารณประโยชน์เนื้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ไร่ ซึ่งอยู่ติดชายหาดโคลนบริเวณตำบลแหลมผักเบี้ยเป็นที่ดำเนินงานวิจัย ภายในโครงการจึงมีแหล่งน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งเกิดจากการสร้างระบบบ่อบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยน้ำลงสู่ป่าชายเลน ระบบนิเวศวิทยาป่าชายเลนเป็นพื้นที่มีความซับซ้อน ทางโครงการจึงได้สร้างสะพานไม้เป็นทางเดินออกไปจนถึงบริเวณชายฝั่ง ทำให้เราสามารถเดินทางเข้าไปดูสภาพป่าสัตว์ชายเลนอื่นๆรวมถึงนกทะเลและนกชายเลน ซึ่งพบเห็นได้ตลอดทั้งวันด้วยความสะดวกปลอดภัย เส้นทางศึกษาธรรมชาติของระบบนิเวศป่าชายเลน ที่ผู้รับผิดชอบโครงการได้จัดสร้างไว้มีอยู่สี่เส้นทาง แต่ละเส้นทางจะมีชื่อเรียกและระยะทางแตกต่างกันตามลักษณะเด่น เส้นทางศึกษาธรรมชาติสายหลักที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูนี้มีชื่อว่า มัจฉาบาทา ชื่อเรียกสัตว์ทะเลที่คนทั่วไปมักเรียกว่าปลาตีนนั่นเอง มัจฉาบาทาเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มีระยะทางไปถึงชายหาดโคลนประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ระหว่างทางจะมีศาลาไม้สร้างไว้เพื่อใช้พักหลบแดดฝนอยู่สองแห่ง ทางเดินทำด้วยไม้ทอดยาวเป็นสะพาน ผ่านเข้าไปในความรกทึบของป่าโกงกาง เมื่อเดินไปได้สักครึ่งทางก็จะพบหอชมวิวชื่อ หอภูมิทัศนา ซึ่งเป็นจุดชมทิวทัศน์มุมสูง ซึ่งจะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพมุมกว้างของผืนป่าชายเลน ซึ่งปรากฏอยู่หนาแน่น ป่าชายเลนส่วนใหญ่เกิดขึ้นบนพื้นที่ชายฝั่งติดกับทะเลซึ่งเป็นที่ราบ การหาโอกาสดีๆมองดูผืนป่าผ่านเรือนยอดไม้ ซึ่งมีทั้งต้นโกงกางใบเล็กใบใหญ่ ต้นลำแพนต้นแสม ที่กำลังเจริญเติบโตเต็มที่ จนเห็นเขียวครึ้มไปสุดสายตานั้น เป็นโอกาสที่หาชมได้ยาก เส้นทางศึกษาธรรมชาติคือเส้นทางเรียนรู้ระบบนิเวศที่มีอยู่ในป่าชายเลน การเป็นนักสังเกตที่ดีจะทำให้เราได้รับประโยชน์จากการค้นพบเรื่องราวใหม่ๆของต้นไม้หลายชนิด ที่ดูแปลกไปจากไม้ป่าอื่นๆ ดินโคลนในพื้นที่ชุ่มน้ำของป่าชายเลน เป็นดินที่เกิดจากการทับถมของตะกอนที่เกิดจากอินทรีย์สาร และการตกตะกอนของสารแขวนลอยในน้ำซึ่งไหลปนเปื้อนมากับสายน้ำจากแหล่งต่างๆเมื่ออินทรีย์สารเกิดการสลายตัวตามช่วงระยะเวลาที่ทับถม ผงตะกอนจะเกิดเป็นดินเลนลักษณะเฉพาะตัว ปูและสัตว์บางชนิดจะขุดดินเลนให้เป็นรูเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย แต่บางครั้งก็ใช้ประโยชน์จากรูในการดักเศษอาหารหรือเหยื่อจำพวกแพลงก์ตอนที่ลอยมากับน้ำในช่วงเวลาน้ำขึ้น มีการศึกษาพบว่าดินในป่าชายเลนมีสภาพความเป็นกรดสูง เพราะมีปริมาณของเกลือและโพแทสเซียมมาก พันไม้ที่ขึ้นในป่าชายเลนสามารถยืนต้นด้วยการสร้างรากค้ำยันซึ่งเป็นการปรับตัวให้ลำต้นทรงตัวได้ไม่ล้มในพื้นที่ซึ่งไม่มั่นคงนี้ได้ ในป่าชายเลนยังมีพันไม้ป่าอีกหลายชนิด มีการสร้างรากพิเศษเพื่อใช้ประโยชน์มากกว่าการพยุงลำต้น ต้นแสมเป็นพันไม้ที่ได้ปรับตัวสร้างรากพิเศษขึ้นมา รากพิเศษนี้จะโผล่พ้นดินเลนขึ้นมาจากน้ำลึก โดยเกิดขึ้นอยู่ล้อมรอบโคนต้นแสม รากของต้นแสม มีหน้าที่ในการนำอากาศมาให้ต้นแสมหายใจ เราเรียกระบบรากพิเศษนี้ว่ารากหายใจ เพื่อใช้ลำเลียงอากาศโดยเฉพาะ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นโกงกางและต้นแสมน้อยใหญ่ ระหว่างช่องว่างของต้นไม้เกือบทุกตารางนิ้ว เราจะพบสิ่งมีชีวิตอื่นๆร่วมใช้ประโยชน์จากโคลนเลน ด้วยการเป็นที่อยู่อาศัยหาอาหารของปลาตีนปูแสม หรือปูก้ามดาบ แต่ถ้าเรามองขึ้นไปเหนือคาคบไม้ก็จะเห็นนกนานาชนิดมาอาศัยเกาะคอน บางชนิดก็เที่ยวเดินหากินจับหอยจับปูปลาอยู่ตามชายหาด นกเหล่านี้มีทั้งนกทะเลและนกชายเลน ซึ่งมีทั้งนกประจำถิ่นและนกอพยพ ในบางฤดูกาลจึงมีผู้คาดกันว่า บริเวณชายหาดสองฝั่งแหลมผักเบี้ยทั้งฝั่งทะเลโคลนและฝั่งทะเลใต้ น่าจะมีนกอาศัยหากินอยู่บริเวณนี้รวมกันมากกว่าล้านตัว จำนวนนี้บางชนิดเป็นนกที่มีสถานะใกล้สูญพันธุ์เป็นสัตว์หาดูยากเช่น นกชายเลนปากช้อน นกทะเลขาเขียวลายจุด รวมทั้งนกน้ำขนาดใหญ่อื่นๆ
ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้
ทุกปีสมาชิกในชมรมคนดูนกจะมีการสำรวจประชากรนกทะเลและนกชายเลน
สังเกตลูกนกจริงๆเนี่ยสวยกว่าในหนังสือหลายเท่าเลย
ที่บินอพยพมาอาศัยในช่วงระหว่างเดือนตุลาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์
นะครับเพราะว่าตรงนั้นที่
การติดตามนับจำนวนประชากรนก
แล้วเวลาเขาทำรังเนี่ยเขาจะออกไข่แล้วก็อยู่บนพื้น
เป็นการสำรวจเชิงสถิติ เพื่อบันทึกความเปลี่ยนแปลงของสภาพพื้นที่
ลง
ซึ่งจะเป็นข้อมูลไว้ใช้ในการจัดการพื้นที่อนุรักษ์ต่อไป พื้นที่ชุ่มน้ำตลอดแนวชายฝั่งทะเลของประเทศไทย มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง จึงเป็นแหล่งผลิตอาหารมาหล่อเลี้ยงประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนี้ แต่โรงครัวของชาติกำลังเสื่อมโทรม จากแผนพัฒนาประเทศที่ผ่านมา นับตั้งแต่ภาครัฐมีนโยบายเปลี่ยนการเกษตรแบบยังชีพตามแบบวิถีไทย เป็นอุตสาหกรรมเกษตรเพื่อการส่งออก รัฐได้ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมให้เลี้ยงกุ้งกุลาดำ ซึ่งต่อมาได้ส่งผลอย่างรุนแรงต่อพื้นที่ชุ่มน้ำและป่าชายเลนหลายแห่งทั่วประเทศ เมื่อพื้นที่ชายฝั่งถูกแปรสภาพการใช้ประโยชน์ ปัญหาที่น่าจะเป็นห่วงต่อมาสำหรับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ คือการถูกคุกคามจากการพัฒนาที่ดินเพื่อการอุตสาหกรรม การขยายตัวอย่างไร้ขอบเขตของชุมชน ซึ่งทำให้เกิดการเสื่อมโทรมของแหล่งน้ำ การกัดเซาะพื้นที่ชายฝั่ง การบุกรุกและการลดลงของพื้นที่ป่าชายเลน ตามด้วยมลภาวะน้ำเสียที่เกิดจากภาคอุตสาหกรรมและกิจกรรมต่างๆของชุมชน ดินตะกอนที่ลดลงเพราะมีการสร้างเขื่อนปิดกั้นแม่น้ำ คือต้นเหตุหนึ่งของปัญหา ที่ล้วนจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศชายฝั่ง ในการเป็นแหล่งอาศัยแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน แหล่งหากินของสัตว์ทะเล รวมถึงนกชายเลนและนกทะเลอื่นๆการอนุรักษ์ป่าชายเลนให้มีความสมดุล มีความสมบูรณ์บริสุทธิ์ด้วยสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่เป็นการอนุรักษ์เพื่อนกหรือสัตว์ทะเลวัยอ่อนเท่านั้น แต่จะเป็นการดำรงไว้ซึ่งการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างกลมกลืน เพราะป่าชายเลนเป็นจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศที่มีการหมุนเวียนอย่างทั่วถึง ทั้งบนบกและในท้องทะเล แม้แต่นกเองก็ได้รับประโยชน์ไปด้วย นกทะเลและนกชายเลนที่แหลมผักเบี้ย คือดัชนีชี้ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ บริเวณใดยังมีนกน้ำหากินอยู่มาก ย่อมหมายถึงพื้นที่บริเวณนั้นมีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ย่อมหมายถึงความอยู่รอดของมนุษย์นั่นเอง สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาดูผลงานวิจัยของโครงการวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่อไป วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน